ครับเหลี่ยมนี้ครับมาชมตะกร้อเดี่ยวกันบ้างครับ หลงราม2ครับ ปะทะต้นสุขุมวิทครับ เกมเสิร์ฟครับโอ้โห ไปแล้วครับได้ลูกเสิร์ฟครับหลงราม2ครับ ขึ้นนำก่อนเลยครับทักทายด้วยลูกเสิร์ฟ1-0ครับ1-0ครับ เอาครับวางไม้เสียแล้วครับ ดูเกมเสิร์ฟต้นมาครับ0-1ครับ ไม่ข้ามเหมือนกันครับ ครับ2-0ครับ หน้าขวาครับ ลงเยอะเลยครับ ไปครับแต้ม3-0ครับเกมเสิร์ฟล้วนๆครับ หน้าขวาครับแตกแล้วครับต้น โอ้โหกินเกมเสิร์ฟครับ4-0ครับ หน้าขวาอีกครับลงอีกครับ โอ้ระแวงซ้ายหรือเปล่าครับ ต่อที5แต้มเลยครับต้นสุวิทย์ครับ5-0ครับเสิร์ฟต่อครับ เอาละวางไม้บ้างครับ
ไก่นวะไก่ไอ้เนี่ยหน้าเตะกับไก่นวะมาก
0-5ครับ หน้าขวาครับลอยออกข้างครับ
เนี่ยเหรอ ได้ใครยกอ่ะ พี่ดุยจะไปเตะ
5-0ครับหลงเสิร์ฟต่อครับหน้าซ้ายบ้างครับ
สามคนเขาต้องเป็นเล็กๆอะได้อยู่ พี่ที่พี่ได้ไม่ได้เนี่ยสามคนเนี่ย
เปลี่ยนส่งครับ
น้องคนนั้นน่ะที่ผมแพ้มาสองครั้งอ่ะ
เมื่อวานนี้ผมเตะเจ็บ
ให้แก้ได้พี่ลองอ่านมาผมให้แก้ได้ไม่มีปัญหาหรอกพี่เตะง่าย
ที่จะไปเอาสาม
0-5เอาครับหน้าซ้ายมาครับ
ไม่ได้สมาร์ทหนัก
เปลี่ยนส่งครับ
โอ้แค่สมาร์ทสองสองพี่ยังไม่สู้
5-0ครับ หน้าขวาอีกครับต้นไม่ทันครับ เกมเสิร์ฟครับ เสิร์ฟกินอย่างเดียวครับ6-0ครับ ตัดหยอดบ้างครับไม่ข้ามครับ รอก่อนครับต้นบอกครับ0-6ครับ เปลี่ยนส่งครับ
เฮ้ยเพื่อนมาปะเนี่ย
6-0ครับ
เพื่อนคิกอะ
สายไปครับแต่ครับต้น ไปครับ7-0แล้วครับ เสิร์ฟต่อครับหน้าซ้ายครับ ออกไปเองครับ หลงแล้วด้วยครับลูกนี้ครับ เกมเสิร์ฟต้นสุขุมวิทครับ ลูกเสิร์ฟครับเป็นรองเลยครับ โดดหลอกฟาวครับ แต้มแรกมาครับต้นสุขุมวิทครับ1-7ครับ เปลี่ยนส่งครับ 7-1ครับ หน้าขวาอีกแล้วครับ เซครับต้น โอ้เอามาได้ครับ อีกหนึ่งแต้มครับหลงราม2ครับ8-1ครับ หน้าซ้ายครับต้น1-8ครับหน้าขวามาครับ ตีหยอดครับ8-1ครับหน้าขวาครับ ลากมาครับต้น
เดี๋ยวจะว่าผมล้มมวยจะไปยิงผม
เปลี่ยนส่งครับ1-8ครับหน้าซ้ายบ้างครับเอาครับหลงเซครับ
ประมาณแรมลงแทนประมาณ
ครับแต้มที่2ครับ ต้นสุขุมวิทครับ
เราเสิร์ฟ
2-8ครับ ไปซ้ายครับ
ข้ามหัวกับพี่ก็เป็นรอง
เปลี่ยนส่งครับ8-2ครับ สายครับต้นหลุดครับอ๋อครับเป็นแต้มของหลงครับ
แล้วผมมาเสิร์ฟกินไหม
9-2ครับ ตัดหน้าขวาครับ
ไม่ได้แกไม่มีลูกเสิร์ฟแกเสิร์ฟไม่กินในต่อหรอก
ออกไปเองครับโอ้เป็นแต้มของหลงครับ
ก็ต้องลุกได้เพราะ
10-2
ฝั่งนู้นใครอ่ะ
เสิร์ฟดีครับโอ้โห รับลูกเสิร์ฟไม่ได้เลยครับ ขึ้นแท่นไปแล้วครับหลงราม2ครับ แต้มเดียวเกมครับ11-2ครับ เสิร์ฟออกครับ2-11ครับตักด้วยหลังเท้า2-11ครับ11-2ครับหน้าขวาครับ
ไปอยู่ปีน คิดถึงเพื่อนๆที่ถึงสนาม
2-11ครับ หยอดมาครับ
ขายไม่ได้สี่เดี๋ยวนะ ขายมันอยู่ที่คอมมันเลย ต้องพวกมันวัด
สวัสดีป้าจอยครับคู่นี้สดเปล่าครับสดครับ แล้วก็โนเนมไม่มีเทปนะครับ มีแต่เฟซหลังอเมริกานะครับที่เป็นเทปนะครับ เอาครับแต่ครับเกมหรือเปล่าครับ เกมนะครับขาลอยครับ ต้นสุขุมวิทแพ้ไปครับ